สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับโอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันช็อกแฟนบอลชาวไทยจริงๆนะครับคือตอนนี้เนี่ยมันคงไม่สามารถที่จะเป็นอื่นไปได้แล้วนอกจากต้องพูดความจริงแล้วก็เอาเรื่องจริงมาคุยกันวิเคราะห์กันแล้วมันก็ต้องยอมรับให้ได้นะครับคือเอาง่ายๆมันไม่สามารถที่จะโลกสวยได้อีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลทีมชาติไทยในเยาวชนเนี่ยนะครับคือต้องบอกนะครับว่าการที่ทีมชาติไทยลงสนามเนี่ยแล้วไม่มีสักแต้มในการเล่นชิงแชมป์เอเชียไม่ว่าจะเจอกับอุซเบย์โดนถล่มมานะครับหรือว่าจะเจอกับทางด้านของซาอุโดนถล่มมาแล้วก็ยังมาโดนจีนยำอีกนะครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าทีมชาติไทยของเราถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างแย่แน่นอนครับระบบในการที่จะเตรียมเยาวชนวิธีการที่จะให้ทีมชาติในรุ่นเยาวชนของเราเล่นนะครับมันจะออกมาเป็นแบบไหนคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีอะไรผ่านเลยสำหรับทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันคงฟังแล้วมันอาจจะไม่ได้ถูกใจครับทุกท่านฮะต้องบอกตามตรงนะคือถ้าเรามามองว่าเฮ้ยหาข้อดีดูจุดดีเอ้ยตรงนี้ดีพอได้นะคือมันจะไม่เกิดการพัฒนาเลยนะครับทุกคนนะคือสิ่งที่มันจะทำให้พัฒนานั่นคือเราต้องรู้ว่าเรายังไม่ดีอะไรเรามีข้อผิดพลาดอะไรแล้วมันจะต้องแก้อะไรอันเนี้ยสำคัญถ้าหากว่าเรายังไม่ยอมรับว่าเอ้ยตรงนี้เรายังผิดพลาดเอ้ยเราคิดว่าเราดีแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปเราพยายามแล้วเดี๋ยวมันช่วยกันคือมันไม่ได้ครับคือมันต้องบอกเลยครับว่ามันไม่โอเคมันต้องแก้แล้วมันต้องปรับอย่างนั้นมันไปทั้งระบบนะครับเนี่ยฮะเพราะว่าน้องๆชุดนี้คือชุดในอนาคต ยู สิบเจ็ด ของเราอีกห้าปีมันจะมีทุกปีเพราะฉะนั้นแล้วปีหน้าปีนี้ลืมไปเลยครับปีหน้าเราเตรียมตัวกันหรือยังเพราะว่าเราต้องเตรียมปีหน้าหาเด็กมาใส่ในล็อกได้แล้วแต่ว่าโอเคแหละเราก็จะมี FIFA ไอ ดี Talent เนี่ยนะครับเข้าเข้ามาคัดเลือกกันเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องดูว่าอ่ะปีถัดไปมีใครบ้างมาร่วมฝึกซ้อมกันยังไงเราหมดคำพูดครับเรามีการเตรียมตัวที่ดีเรามีนักฟุตบอลที่เราคัดเลือกมามีทั้งอะคาเดมี่มีทุกคนสนับสนุนนะครับมีการเก็บตัวนานนะครับอาหารการกินสุดยอดมีเชฟไปนะครับมีเรื่องของอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมมีการเดินทางไปเก็บตัว คือมันแทบจะครบหมดทุกอย่างอะครับนะฮะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันแสดงให้เห็นแล้วครับว่ามันมันไม่มีอะไรใช่เลยอะครับทุกท่านฮะคือถ้าพูดถึงเกมจีนแล้วกันเนาะเออหลังเกมจีนเนี่ยว่ามันเป็นแบบไหนอย่างไร หนึ่งเรื่องของทรงฟุตบอลถามจริงๆนะครับว่าทรงฟุตบอลเนี่ยทุกท่านคิดว่ามันได้ไหมคือผมก็ไม่ต้องถามก็ได้อะใครก็ดูก็รู้ว่ามันไม่มีทรงนะครับคือเล่นแล้วยังไม่รู้เลยว่ารูปแบบคืออะไรนะครับซึ่งต้องบอกครับว่าตอนขณะถ่ายทอดเนี่ยทางช้างศึกเนี่ยนะครับก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์รันแหละก็พูดกันแบบเอาความจริงแต่ต้องบอกนะครับว่าเราไม่ได้มากล่าวโทษน้องหรือว่าเราจะไปโทษใครแต่เราพูดกับภาพที่มันออกมาแล้วกันนะครับมันคือสิ่งที่ทุกคนได้เห็นอยู่แล้วอะครับไม่ต้องไปนั่งโทษใครอะครับมันคือสิ่งที่ต้องยอมรับแล้วก็พัฒนากันโดยรวมอะ เล่นสเปะสปะการจ่ายบอลแต่ละ passing เนี่ยโอ้โหดูเลยนะครับว่าถ้าเทียบกับจีนจีนมีทั้งลูกวาง long ball มีทั้ง short ball มีบอลทะแยงมีการวิ่งลายสลับไปมามีการดึงตัวลงต่ำสิ่งเหล่านี้เราไม่เห็นจากทีมชาติไทยชุดนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับเรามีแต่เตะวิ่งแข่งนะครับใช้ความสามารถเฉพาะตัวพยายามลากจี้ลากจี้แล้วก็เล่นแบบไปคนละทิศคนละทางไม่ได้มีการร่วมเล่นเป็น group tactic ให้หนึ่งวิ่งอ้อมหลัง support มีคนวิ่งตัดไม่ได้มีอะไรแบบนั้นนะครับหรือเราจะทำเกมตรงกลางก็ไม่ได้มีอีกเช่นเดียวกันต้องยอมรับเลยครับว่ารูปแบบการเข้าทำรูปแบบการเล่นไม่ได้มี pattern อะไรเลยซึ่งแตกต่างแล้วก็ผิดคาด ไปจากสิ่งที่มันควรจะเป็น เกินไปนะครับเกินไปเยอะเลยเราก็ต้องมาไล่เช็คกันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรกันขึ้นนะครับ แล้วเรื่องของการไล่ฟุตบอล คือหลายๆครั้งเนี่ยทีมชาติไทยเราโอ้โหเติมหน้าเข้าไปเยอะ ได้บอลลากเลื้อยกระชากเข้าไปเสียบอลไม่มีใครวิ่งไล่เลยครับ โอ้โหอันนี้คือ การกำชับ การ ควบคุมเกมการเล่น นะฮะคือหลายๆจังหวะมันดูแล้วแบบอ้าวทำไมมันเป็นแบบนี้แล้วทำไมไม่มีใครช่วยไล่เสียบอลยืนดูแล้วก็จีนเนี่ยแทบจะไปข้างหน้าห้าคนแล้วของเรายังไม่มีใครลงมาเลยนะครับจนจีนเนี่ยเขาอาจจะนำไปแล้วอย่างเงี้ยเขาก็เซตบอลเซตเกม เรียกได้ว่า ทุกจังหวะมีข้อผิดพลาด การขยับตัวการเคลื่อนที่คือต้องบอกเลยนะครับว่าหลายๆท่านอาจจะคิดว่าโอ้โห คนที่ออกมาพูดประมาณนี้ว่าน้องๆเนี่ยหรือว่าทีมชาติไทยของเรายังต้องปรับต้องพัฒนาจี้จุดคือต้องบอกนะครับไม่มีใครหวังร้ายกับทีมชาติไทยแน่นอนครับมีแต่หวังดีอยากให้เก่งอยากให้สามารถพัฒนาไปได้นี่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนอกสนามหรือว่าทัศนคติหรือว่าความคิดในการร่วมเล่นนะครับนี่พูดถึงสิ่งที่เห็นแบบมันเกิดอะไรขึ้นนะ เออเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีใครหรอกครับที่ออกมาพูดแล้วบอกว่าโอ้โหน้องๆไม่ดีไปโทษคนนู้นโทษคนนี้แต่ว่าอันเนี้ยมันคือภาพรวมที่ต้องยกระดับให้ได้แหละครับและน้องๆเนี่ยก็ต้องมุ่งมั่นพัฒนาเช่นเดียวกันนะฮะที่เหลือก็เป็นเรื่องของการจัดการสมาคมต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ โอ้โหพอเราเห็นแบบนี้แล้วก็ช็อกจริงๆนะเออการลงสนามสามนัดไม่มีสักคะแนนเดียวนะครับโดนบทโดนขยี้ ไปทุกเกมคือถ้าเรามองเวียดนามเงี้ยอย่างน้อยๆถ้าเขาไม่ได้ไปฟุตบอลโลกแต่เขาเสมอญี่ปุ่นเขาเสมอออสเตรเลียเป็นสองแต้มอันยิ่งใหญ่ นะครับเราดูอินโดนีเซีย เขาไปฟุตบอลโลกโดยที่เขาไม่ต้องไปพึ่งจมูกใครหายใจแล้วเขาทำได้เองและทำได้ดีและทำได้แบบทุกชาติยอมรับนะครับว่าอันนี้คือของจริงนะฮะ แล้วเราล่ะฮะ โอ้โห เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องนำมา แก้ไขให้ได้เร็วที่สุด แล้วถ้าหากว่าใครไม่สามารถที่จะอยู่ในระเบียบวินัยได้หรือไม่สามารถที่จะปรับตัวได้ ไม่สามารถที่จะเสียสละ เพื่อการที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้อันนี้เราก็ต้องมีกฎและกติกาที่มาควบคุมนะครับ ตรงนี้สำคัญจริงๆและสุดท้ายนะครับ ถ้าให้สรุปภาพรวมสำหรับทีมชาติไทยครั้งนี้ ก็ต้องพูดตามตรงว่าไม่ผ่าน แล้วก็ไม่มีอะไรที่สามารถจะสู้ใน ระดับเอเชียได้สำหรับครั้งนี้นะส่วนครั้งหน้าเดี๋ยวเราว่ากันใหม่และก็ไม่สามารถต่อกรกับทั้งสามทีมที่อยู่ในสายเดียวกันกลุ่มเดียวกันได้เลยนะครับแต่สิ่งสำคัญหนึ่งเลยที่น้องๆจะต้องมีแล้วก็ทุกคนจะต้องมีถ้าหากมาอยู่ในนามทีมชาติไทยก็คือต้องสู้นะครับเกมนี้จะเห็นได้เลยนะว่า เราเริ่มที่จะท้อและแต้มก็ไม่มีนะครับทรงก็ไม่ได้สู้ก็ไม่ได้ก็แพ้ทุกประตูนั่นเองนะครับอ่ะยังไง เราคงจะต้อง มา ช่วยกันนะครับกระตุ้นบอลไทยนะครับถ้ามันไม่ดีก็คงจะต้องพูดความจริงกันตรงๆไปตรงมาเนี่ยครับและนี่ก็คือความล้มเหลวจริงๆนะ ทั้ง ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ นะครับของเราที่ ยังไม่ได้เห็นอะไรเลยทั้งสองชุดนี้ในระดับเยาวชนที่เริ่มต้น อ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามกันได้เป็นกำลังใจให้กันครับยังไงก็ต้องอยู่กับฟุตบอลไทยเราก็ต้องเชียร์ฟุตบอลไทยต่อไปเรื่อยๆนั่นเองถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ